เห็ดถ่านจ้า ถ่านสามดอกแล้วจ้า เห็ดกอสมจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า อืมขาใหญ่ๆเลย จังเห็ดกอแดงนะจ้าแต่นี่เป็นเป็นสีส้มนะจ้ะเนาะกินได้คือกันนะจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกแล้วนะจ้า นี่แม่น้องเกดกับพาพี่พาน้องมาขึ้นภูคือเก่านะจ้ะเนาะ พิกัดเก่าพิกัดเดิมนะจ้าภูมาเค้งจ้า หลังจากเมื่อวานนี่แม่น้องเกดพาพี่พาน้องเปลี่ยนหมายใหม่ประมาณนะจ้ะเนาะ ฝนก็ได้มาตกแล้วจ้าเมื่อวานนี่นะแม่น้องเกดว่าสิเปลี่ยนภูใหม่ก็ได้ว่าสิหา ตื้มอีก เลยต้องพาพี่พาน้องเมื่อเฮือนนะจ้า มื้อนี้ก็มาลุ้นน้องแม่น้องเกดใหม่นะจ้า ว่าสิโศกสิหมานบ่ นี่แม่น้องเกดก็ เก็บได้ หน่อยนึงแล้วนะจ้าแต่ขึ้นมาทางขึ้นมานะจ้า หน้าแหลงงามๆจ้า ดอกใหญ่ดอกหนาเลยจ้าจ้า อืมอ้วนแล้วจ้า มื้อนี้ก็ร่วมเดินทางกันสามคนนะจ้า มี พี่สาวกับน้องเกดนะจ้าเนาะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์จ้าน้องเกดมานำ ก็แยกย้ายกันหานะจ้ะเนาะจะเพิ่นไปทางใดกันละ หน้าแลอีกดอกหนึงจ้า เมื่อคืนนี่ฝนก็ได้ตกนะจ้ะเนาะเห็ดก็ได้เปื้อนแน่นะจ้า ปาดพี่น้อง เห็ดนาแลดอกนี่จ้า มันใหญ่แท้ เอ้ยเห็ดถือฝน เห็ดถือฝนนะจ้ะเนาะอยากเปื้อน อีกจุ่มหนึ่งจ้า หม่องเดียวกันนะจ้ะเนาะเอาเป็นดอกจูมพันจ้า พี่น้องแม่น้องเกดละพ่อเห็ดปวกแล้วจ้า ดอกแรกแหกหมานของเฮามื้อนี้นะจ้า เห็ดเป็นเห็ดปวกดอกเดียวนะจ้า อืมดอกกำลังงามเลยจ้า มาเลยดอกหนึงจ้า น้ำหมากจ้า หมากแล้วไปเอาเห็ดนาแลใหญ่กันน้ำกันจ้า ดอกใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้โห เห็นบ่จ้า สองดอกนี่นี่จ้า ป๊าด ถ้าแม่นบ่ถืกฝนสิดอกแข็งอย่างงามเลยจ้ะเนี่ย สามดอกแล้วจ้าอยู่บางเนี่ย ทางนี้อีกดอกหนึ่งจ้า ขาวแป้งดอกหนึ่งจ้า หนาแลจ้า โอ้ยหนาแลก็สิส่งสิไปเมืองแมนละ ดอกอ่อนแล้วจ้ะพี่น้องเอาบ่ได้แล้ว เป็นเสื้อจ้ะ นี่จ้าน้องเกดนะ เกดละหมานเห็ดกอแดงจ้า ฮะ มันดอกน้อยลูก สิได้กระซองกระตาปะเนตหรือเปล่าเนี่ย
อืม จะเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังลูกกูเอาหมด
เอ อ ปะเนตก็ยังบ่ประมาณปานใด
โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้เฮ็ดหยัง
ปะเนตได้เห็ดกอแดงเห็ด
นี่นี่นี่
ข่า
ดู อันนี้เด้ดำดำ
เห็ดถ่าน เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง สามดอกแล้วจ้ามันนี่ หนึ่งดอก สองดอกจ้า เอาดอกบานอีกดอกหนึ่งนะจ้า ดอกที่สาม งามเลยจ้า ไข่ดอกหนึ่งจ้า ปาดพี่น้องหน้าแลใหญ่จ้า โอ้ย พุ่นน่ะ ถ้าแม่นว่าแมงบ่กินนะจ้ะเนาะหอยบ่กินเลย แข็งแข็งจ้ะพี่น้อง ปาดพี่น้อง เห็ดไข่สองดอกนี่นะจ้า โอ้ยจะเสียดายดอกนี่เหลืองมาละ แต่ก็ยังเอาได้อยู่นะจ้า พอดีหอม เห็ดไข่ดอกหนึ่งจ้า ก็แดงดอกหนึ่งจ้า อุ้ยงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ปาดขาใหญ่ๆเลยจ้าพุ่นน่ะ แดงสดใสเลยจ้า มื้อนี้นะบ่ใครพ้อเห็ดกอแดงนะจ้ะพี่น้อง ก็ได้สองดอกนี่นะจ๊ะเนาะ เห็ดไข่จ้า สองดอกจ้า มาแล้วนะจ้าบัดนี้กะ แม่น้องเกดกะสิพาพี่พาน้องลงเมื่อแล้วจ้าแดดฮ้อนแล้วเนาะจ้า กะมีความหมานเนี่ยนะจ้ะเนาะ เป็นเห็ดสมปีเห็ดรวมนะจ้ะเนาะ นี่นะเห็ดก็กะได้ กระตาอันนี้นะกระตาน้องเกดนะจ้าน้องเกดหมานก็มูจ้าได้เห็ดกอแดงหลายแน่ อันนี้ อันนี้กระตาพี่พี่สาวนะจ้า อันนี้กระตาแม่น้องเกดนะจ้าเป็นเห็ดรวมนะจ้านะมื้อนี้ เห็ดดอกใหญ่จ้ะเห็ดถ่านเห็ด อันอันนี้นะเห็ดก้อส้มนะจ้ะพี่น้อง พี่น้องพ่อก็เก็บเอาแล้วเด้อจ้านี่กินได้เด้อจ้าดอกสีส้มๆมันสิเกิดอยู่ใต้ต้นกอคือกันนะจ้า ตระกูลเดียวก็เห็ดกอแดงจ้าแต่เพิ่นดอกสีส้มนะจ้า เรียกเห็ดกอส้ม กินได้คือกันจ้ะพี่น้อง เอาละจ้าสำหรับมื้อนี้กะแม่น้องเกดกะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า อย่าลืมนะจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกดให้คลิปต่อๆไปด้วยนะจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้า เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแม่น้องเกดนะจ๊ะเนาะ แม่น้องเกดก็ต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ้า ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า หมานทุกคนอยู่นะจ้าพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ได้เฮ็ดหยังน้องเกด เบิ่งแหน่ โอ้เห็ดถ่านใหญ่จ้า